ฮุกอิดสวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่วงของ Fishing Gear นะครับ Fishing Gear เทปนี้สนับสนุนโดยบริษัท RIGGER นะครับ วันนี้มากับดีเจภูมิ เอาอุปกรณ์ของ RIGGER มาใช้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเรามีอะไรมาใช้กันบ้าง Gunner Seven นี่เป็นรอก bait casting มีทั้งหมุนซ้ายหมุนขวา รูปทรงและสีสันสวยงามนะครับ ตามที่เห็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สเปคก็อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ max drag อยู่ที่ หก กิโลแล้วก็รอบอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง Gunner Seven นี่เป็นรอก bait ที่ตีง่ายมากที่สุดเลยนะครับ เท่าที่ผมเคยตีมา แล้วก็วันนี้ประกบกับคันตัวนี้เลยนะครับ Attacker Z-Thunder Z-Thunder นี่รูปทรงสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นคัน มีทั้ง bait แล้วก็ spin ด้ามเป็นแบบไม้ก๊อกความยาวก็จะมีหลายขนาดให้เลือกใช้ หก ฟุต สาม หก ฟุต เจ็ด นะครับ weight ก็จะเป็น M แล้วก็ เอ็ม เอช นะครับ เป็นคันมีทั้งแบบท่อนเดียวแล้วก็ สอง ท่อนด้วยนะฮะ วันนี้เอามาให้ดีเจภูมิใช้งานทั้งสองอย่างเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่าวันนี้จะงัดปลาอะไรขึ้นมาให้ชมกัน
ไฮโดครับเพราะว่าฟองขึ้นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วแล้ว
ของดีเจภูมิไปแล้วเว้ย
ได้ได้เลยไหมครับพ่อหรือว่าหรือ
ได้เลยครับวัดได้เลยได้เลยเก็บเก็บสายให้ตึงครับเก็บสายให้ตึงเก็บสายให้ตึง
ยังครับให้ตึงให้มันตึงไหมให้มันตึงก่อนไหม ตึงดูมันมันลากจริงเปล่า
เก็บสายให้ตึงเลยครับเอา
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนจะขาด
ไม่เป็นไรค่ะเอาใหม่
ครับส่งส่งนานๆกว่าเดิมหน่อยครับ ดูนะครับไป
ดึงสายช่วยไปเลยครับดึงสายช่วยให้มันยาวๆไปเลยให้ไปเลยดึงสายช่วยไปเลยครับนั่นแหละให้เขา
ไปเลยไปอีกไปอีกเลยครับ ยัง
ดึงไปดึงมาลังนกครับ ขอบอกครับพ่อ
อ่าลองลองดูเลยครับลองเลย
ยังไปยังไปพ่อยังไปเดี๋ยวผมขอขอดูตอน
ให้เก็บครับให้เก็บ
set hook หน่อยครับ อุ้ยโอ้ย
ไอ้อยู่อันนี้อยู่เบิ้ลเลยครับ
อยู่โอ้ย
คุณภูมิลองดูครับเบิ้ลสามเลยครับ
โอ้โห โอ้ยนี่ใช้รอก Gunner ด้วยนะฮะวันนี้
เบิ้ลสามเลย
แล้วคันนี้เนี่ยจะเป็น Z-Thunder หรือเปล่าไม่รู้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
อ่าแต่เดี๋ยวผมถามน้ำหนักคุณภูมิก่อนอ่าประมาณเท่าไหร่ด้วยเบ็ดด้วยอะไรเป็นของตัวเองด้วยคัน
เอาเกี่ยวกล้อง
อ้าว
แล้วเอาผมว่าแล้วนี่แหละ อันนี้ handline เลยครับคุณภูมิ handline ต่อเลย handline ต่อเลยใช้มือเลยครับใช้มือเลย
เหี้ยเกี่ยวกล้องเกี่ยวกล้อง
ไม่ได้เก็บกล้องโอ๊ยหลุดหลุดแล้ว ตาก็ไม่อยู่ยังไงก็ไม่มีกล้องแน่แล้วนี่ไม่มีติดกล้องแน่ครับรับประกันได้เลยครับว่ากล้องไม่มีเดี๋ยวผมถือให้ครับ
เอาละครับ มาต่อกันนะครับ โทษนะครับโทษนะครับพ่อถือพ่อถือก่อน
เอาละครับคุณผู้ชมแต่ไม่ใหญ่มากครับผมว่าน่าจะมีสักไซส์ป๊อกโลนึง
เฮ้ยมาแล้วนี่ไงนี่ไงบอกแล้วผมว่าแล้วไอ้ป๊อก
ครับไซส์นี้นะครับไซส์
โอ้ดีเจภูมิไซนี้ยกได้ไซนี้ยกได้ครับก่อมาครับก่อมายกครับยกครับ ยกเลย โอ้ย
ชะโด หอมสุก นี่ครับคุณผู้ชมครับ สายกำลังน่ารักครับ แล้วตัวนี้ผมก็โยนลงมาในกระชังนี่แหละครับพ่อ
ครับ gripper เลยครับได้เลยครับ gripper กดครับกดครับ gripper กดเลยครับกด gripper แล้วก็ถ่ายได้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปลดเดี๋ยวปลดให้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอรอๆนะครับ
ถ่ายรูปก่อนครับ
ลูก ตัวตัวน้อย ฮัลโหลอ้าสิ
อ้าหน่อยไม่อ้า
อ้า
อุ้ยอือหือ
โอ้มันน่าจะเกินไหม
ครับนี่ครับเดี๋ยวครับแป๊บนึงครับอย่างนี้นะครับถือถือโชว์หน่อยไหมครับถือโชว์หน่อยไหมครับเดี๋ยวโทษนะครับเดี๋ยวครับอย่างนี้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 
ทำกูเสียหน้ามาเยอะ ไอโด ดูฟันกูดิเนี่ยเห็นไหม
นี่ครับโทษครับ
เนี่ยถ้าเกิดไม่ใช้สลิงเนี่ยคือ
ไม่เหลือครับ
ไม่เหลือนะ ก็คือฟันเขานี่โคตรพ่อโคตรแม่คม ถ้าให้ดูเวลาเขากินพวกปลาเหยื่อไม่ว่าจะเป็นปลาดุกปลานิลอะไรเงี้ยอเมริกันชอบเอามาเลี้ยงนะ
ฮะ
กัดทีนึงสะบัดปั๊บขาดครึ่งเลยนะครับ
อืม
แล้วก็คิดดูว่าเวลาเนี่ยเหยื่อของพ่อไปคาอยู่ใต้กระชังแล้วเขาเข้ามากัดกัดกัดเหยื่อเนี่ยกระชังเอาไม่อยู่นะครับ คุณพ่อบอกบางทีต้องใส่แบบสองชั้นสามชั้น คิดดีไม่ได้เลย
ส่งแค่สามชั้น
ครับผมคิดดีไม่ได้
ปั๊บเอาไปเก็บปั๊บ
ต้องให้พี่
เก็บครับขอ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 อนุญาตครับขอสักรูปครับนี่นะครับเดี๋ยว
ครับ